WealthMeUp Podcast ใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดี
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Pocket Idea ความรู้ฉบับกระเป๋านะคะ หลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดีนะคะ วันนี้ชวนมาคุยเรื่องของเจ้าพ่อ Microsoft กันสักหน่อยดีกว่า Bill Gates นะคะ ซึ่งไม่มีใครไม่รู้จักเขานะคะ เพราะว่าเป็นมหาเศรษฐีอันดับต้นๆของโลก อาจจะหลังๆเนี่ยมีคนแซงไปบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Elon Musk หรือว่า Jeff Bezos ก็แล้วแต่ในแง่ของราคาหุ้นนะคะ เพราะว่าสินทรัพย์หลักของคนกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ก็คือหุ้นที่เขาถืออยู่ด้วย ดังนั้นราคาขึ้นก็ทำให้อันดับเศรษฐีเปลี่ยนไปด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็ Bill Gates เองหลังๆก็ร่วมกับมิลินดาเกตส์ภรรยาของเขานำเงินไปบริจาคเยอะด้วย แต่อย่างไรก็ตามนะคะ วันนี้เฟิร์นมี สิบ เคล็ดลับความรวยของ Bill Gates นะคะ ที่ทุกคนนำไปใช้ได้ แล้วก็บอกได้เลยว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ยากหรือว่าซับซ้อนจนเกินไปนักนะคะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเขาทำอย่างไร อย่างแรกเลย Bill Gates บอกว่าต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนแต่ละคนจะประสบความสำเร็จได้นะคะ Bill Gates บอกว่าสิ่งสำคัญคือเป้าหมายเนี่ยแหละ เช่นเดียวกับเรื่องการตัดสินใจทางการเงิน เพียงแค่เราเนี่ยตั้งเป้าหมายที่ชัดนะคะว่าอยากจะเก็บเงินให้ได้ หนึ่งล้านบาทในอีก ห้า ปีข้างหน้าสมมตินะคะ เก็บเงินให้โปะหนี้หมดภายใน หนึ่ง ปีนี้ หรือเอ่อพยายามที่จะเก็บเงินไปท่องเที่ยวต่างประเทศในปีหน้า อย่างเงี้ยเป็นต้น คือแค่เราตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน มันก็จะรู้แล้วว่าเราจะเดินไปตามเส้นทางไหน เหมือนเราปักหมุดหมายไปแล้ว อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ นี่คืออย่างแรก อย่างที่สองคือทำให้ดีที่สุดในทุกสถานการณ์บางครั้งเนี่ยนะคะ เราอาจจะต้องเผชิญกับความยากลำบากอย่างเช่นช่วงนี้เป็นต้นนะคะ แต่ในทุกเหตุการณ์ไม่ว่าเราจะต้องเจอกับโอกาสหรือความเสี่ยงหรือวิกฤตแค่ไหนเนี่ยนะคะ หรือแม้แต่ภาระหนี้ที่ยากที่จะปลดได้ในช่วงเวลาที่รายได้ไม่เหมือนเดิมหรือเงินฝืดเคือง แต่นั่นแหละเราก็จำเป็นที่จะต้องพยายามจัดการปัญหาให้ได้ เพราะว่าบททดสอบหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับคนที่ประสบความสำเร็จคือไม่ใช่ช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาสนะคะ แต่อยู่ที่เขามองและจัดการปัญหานั้นอย่างไรต่างหาก ดังนั้นถ้าคุณจัดการสถานการณ์ที่แย่ที่สุดได้ สถานการณ์อื่นๆไม่ว่าจะดีหรือว่าแย่แค่ไหนในอนาคตคุณก็ผ่านพ้นมันไปได้แน่นอนนะคะสามคือจงเพียรพยายามค่ะ Bill Gates พูดนะคะว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆในทันทีทันใดนะ เช่นเดียวกับเรื่องการเงินที่ไม่มีใครสามารถสร้างเงินล้านได้ภายในชั่วข้ามคืนอยู่แล้ว ยกเว้นอันวันที่หนึ่งกับสิบหก ที่หลายคนก็ลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นมหาเศรษฐีข้ามคืน แต่ก็นั่นแหละ ถามว่าเราลุ้นมากี่ปีกี่งวดแล้วนะคะ สำเร็จหรือเปล่าอ่ะ อันนี้ก็ต้องกลับมาถามตัวเราเองนะคะ ดังนั้นสิ่งสำคัญกว่าการรอโชคลาภหรือว่ารอลาภลอยเนี่ยก็คือต้องพยายามต่อไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้หนี้ให้หมด เก็บเงินก้อนใหญ่ให้ได้ แล้วก็รู้จักวางแผนการเงินด้วยนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ คืออย่าหันหลังให้กับความท้าทาย ในบทสัมภาษณ์ของ Bill Gates หลายต่อหลายครั้งเขาย้ำนะคะว่าความท้าทายเนี่ยนะคะคือสิ่งหนึ่งที่เป็นส่วนผสมให้เกิดความสำเร็จบนถนนสายการเงินก็เช่นกันนะคะแม้ว่าเราจะมีเงินเดือนไม่เยอะมีบิลที่ต้องจ่ายหลายใบแต่สุดท้ายเนี่ยถ้าเราสามารถเอาชนะความท้าทายเล็กๆน้อยๆเหล่านั้นได้เช่นพยายามหารายได้เสริมหรือลองขายทรัพย์สินที่เรามีแต่ไม่ได้ใช้ซึ่งอาจจะแปลงเป็นเงินสดหรือว่าสภาพคล่องมาได้เพื่อมาบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายในการใช้ชีวิตหรือแม้แต่ศึกษาข้อมูลด้านการลงทุนให้หลากหลายมากขึ้นนะคะเพื่อทำ asset allocation แล้วก็ต่อยอดเงินถ้าทำแบบนี้ได้จริงนะคะก็แปลว่าเราเนี่ยยอมลำบากวันนี้เพื่อสบายในวันหน้าก็คือยอมเผชิญกับความท้าทายแล้วนะคะข้อที่ห้าค่ะเรียนรู้จากความผิดพลาดไม่ใช่ความสำเร็จนะคะแน่นอนว่าเราเนี่ยพยายามที่จะเดินตามทางที่ถูกกันแหละคืออยากจะสำเร็จกันเสมอแต่อย่าลืมนะคะว่าในชีวิตจริงไม่มีอะไรที่โรยด้วยกลีบกุหลาบทุกอย่างเราก็ต้องเผชิญกับความผิดพลาดบ้างเช่นเดียวกับเรื่องการเงินนะคะเช่นเราอาจจะพลาดไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ไม่ได้ตอบโจทย์การวางแผนการเงินที่ตรงกับเรามากนักเสี่ยงจนเกินไปหรือไม่เสี่ยงจนเกินไปแบบนี้เป็นต้นถ้าเรารู้แล้วว่าเราเคยผิดพลาดมาแล้วนะคะหรือแม้แต่ในแง่ของคนที่ประสบความสำเร็จในวันนี้เขาเคยพลาดอะไรมาบ้างเราก็จะได้ไม่เดินรอยตามเพราะว่าเรารู้แล้วว่าเขาเคยมีบทเรียนอะไรมาแล้วนะคะเช่นไม่ลงทุนในสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งแบบทุ่มหมดหน้าตักจนเกินไปนะคะไม่กล้าเสี่ยงจนลืมว่าเฮ้ยความผันผวนที่เกิดขึ้นมันอาจจะทำให้แผนการเงินของเราล้มคลืนได้ในท้ายที่สุดแบบนี้เป็นต้นดังนั้นจงเรียนรู้จากความผิดพลาดด้วยนะคะข้อที่หกค่ะคือทำตามความปรารถนาของตนหรือว่าทำตาม passion นะคะ Bill Gates พูดเสมอนะคะว่า passion เป็นสิ่งสำคัญค่ะเพราะว่ามันจะทำให้เราเข้าใกล้ความสำเร็จการทำสิ่งที่รักเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำให้เราเนี่ยรวยขึ้นได้ทันทีทันใดนะคะแต่มันจะช่วยให้เราสั่งสมความสุขส่วนตัวฟนะฟันเชื่อว่าการทำสิ่งที่รักเนี่ยมันทำให้เรามีความสุขระหว่างการทำงานด้วยนะคะแล้วสุดท้ายพอเรามีความสุขเราก็จะตั้งใจทำออกมาและมันก็จะออกมาดีและสุดท้ายมันก็จะนำมาซึ่งรายได้แล้วก็ความสำเร็จในด้านการเงินในอนาคตแล้วก็เป็นไปตามที่เราต้องการแน่นอนข้อที่เจ็ดทำทุกอย่างให้ง่ายเข้าไว้ค่ะวอร์เรน บัฟเฟตต์กับ Bill Gates พูดตรงกันนะคะว่าหลักการบริหารเงินของตัวเองคือทำทุกอย่างให้ง่ายเข้าไว้นะคะ take it easy ค่ะไม่มีอะไรที่ต้องทำให้มันยากให้มันรู้สึกว่าโอ้ sophisticated ซับซ้อนเหลือเกินทั้งเรื่องของการใช้น้อยกว่าที่หานะคะการพยายามไม่เป็นหนี้การต่อยอดเงินด้วยการลงทุนการจัดสรรแผนการเงินตามเป้าหมายในแต่ละช่วงซึ่งเขาบอกว่ายิ่งง่ายก็ยิ่งดีเพราะว่าถ้ามันยิ่งยากมันก็ยิ่งปวดหัวถูกไหมคะปวดหัวก็จะทำให้การลงทุนการบริหารจัดการเงินเนี่ยก็ไม่มีความสุขนะคะสุดท้ายการทำสิ่งที่ง่ายๆแต่มีประสิทธิภาพดีกว่าเยอะซึ่งหลักการหนึ่งที่วอร์เรน บัฟเฟตต์พูดเสมอคือ dollar cost averaging หรือว่า ดี ซี เอ ถัวเฉลี่ยลงทุนต่อเนื่องนั่นเองเฟิร์นก็ทำมาตลอดสิบกว่าปีนะคะแล้วตอนนี้ก็ยังทำอยู่ด้วยเพราะเชื่อว่าได้ผลมากกว่าเพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งเคยพยายามแบ่งเงินก้อนหนึ่งนะคะมาหา Market Timing มาลงทุนเองเพราะอยากรู้ว่าเอ้ยอันไหนมัน work กว่าแต่สุดท้ายก็พบว่า ดี ซี เอ work กว่าเนื่องจาก แม้เราอยู่ในตลาดนะคะแต่ในวันที่ตลาดแบบผันผวนหนักวันนั้นเราก็จะมีงานค่อนข้างเยอะด้วยอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นงานในบริษัทเออเพราะเราทำสื่อด้วยนะคะหรือว่างานลูกค้าบางครั้งหลายวันเฟิร์นไม่ได้เปิดพอร์ตขึ้นมาดูเลยนะคะเพราะว่าไม่มีเวลาจริงคือเปิดพอร์ตบางทีก็คือ สองสาม ทุ่มคือจะนอนแล้วอาจตรวจเช็คนิดนึงอย่างเงี้ยเป็นต้นซึ่งมันทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่าตลาดปิดไปแล้วสมมติถ้ามันมีโอกาสเกิดขึ้นจริงเราก็อาจจะพลาดไปดังนั้น ดี ซี เอ ง่ายสุดนะคะทำให้ง่ายเข้าไว้เนาะ ส่วนข้อที่แปดนะคะเขาบอกว่าจงเลือกฟังแต่ผู้แนะนำที่ดีค่ะ เช่นเดียวกับวอร์เรน บัฟเฟตต์นะคะเมื่อวานเราเพิ่งคุยกันเนาะว่าสิ่งที่เขาแนะนำคือการคบคนคือคุณเนี่ยมีคนแวดล้อมเป็นอย่างไรคุณก็เป็นแบบนั้นน่ะดังนั้นถ้าคุณฟังคำแนะนำที่ดีคุณก็จะได้คำแนะนำที่ดีกลับไปแนวทางก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้แน่ๆแต่ถ้าคุณเนี่ยนะคะอาจจะไปฟังคนที่อาจจะโลภนะคะหรือว่าคนที่ชวนไปลงทุนในทางที่ผิดๆเนี่ยท้ายที่สุดก็อาจจะพลาดแล้วก็ทำให้ แผนการเงินไม่เป็นไปตามเป้าหมายก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันอย่างเฟิร์นเนี่ยชอบสังเกตนะคะมันก็จะมี คนทำสื่อหลายประเภทเนาะเช่นบางสื่อเนี่ยก็อาจจะเน้นในแง่ของ trading อ่ะก็รู้เลยว่าใครตามเนี่ยก็จะเป็นสายนั้นนะคะก็เน้นซื้อเร็วขายเร็วซื้อเช้าขายบ่ายอะไรเงี้ยนะคะก็ไม่ไม่ผิดนะคือเฟิร์นว่ามันเป็นสไตล์ใครสไตล์เขามากกว่านะคะแต่อยู่ที่ว่าตอนนี้เรารู้หรือยังล่ะว่าเราเป็นสไตล์ไหนเฟิร์นเนี่ยจะไม่คืออีเวนต์เฟิร์นทำข่าวรายวันนะคะแต่เฟิร์นจะไม่ค่อยไปเคลื่อนไหวพร้อมกับข่าวคือไม่ไม่ทำให้พอร์ตของเราเคลื่อนไหวพร้อมกับข่าวอย่างเช่นมีหุ้น ไอ พี โอ มีข่าวนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะไม่ยุ่งเท่าไหร่เพราะว่าเฟิร์นมองเป้าระยะยาวมากกว่านะคะอาจจะไม่ได้มีเวลาด้วยแล้วก็ไม่ใช่สไตล์เราด้วยแบบนี้เป็นต้นแต่ถ้าบางคนชอบทำได้ดีก็ทำแบบนั้นนะคะถ้าไม่รู้ว่าทำแบบไหนแล้วดีลองทำสัก สองสาม แบบในช่วงเวลาเดียวกันแล้วเฟิร์นว่าสุดท้ายน่ะหนึ่งปีเดี๋ยวมาวัดกันก็รู้แล้วว่าเฮ้ย trading ดี ดี ซี เอ ดีหุ้นรายตัวดีหรือกองทุนดีอย่างเงี้ยสุดท้ายมันก็จะใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เองนะคะเราทนกับอะไรได้ return แบบไหนได้ตามเป้าหมายแบบนี้เป็นต้นข้อที่เก้านะคะก็คือจงใช้ข้อมูลที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์ค่ะเจ้าพ่อ Microsoft บอกเลยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยข้อมูลเนี่ยมีประโยชน์มากนะคะโดยเฉพาะวันที่เราจะตัดสินใจซื้อของชิ้นใหญ่ ควรจะศึกษาก่อนนะคะอย่างเช่นบรรดา Search Engine ต่างๆค้นหาเลือกสรรพคุณที่คุ้มค่าที่สุดเฟิร์นเองเคยแชร์ไปไม่แน่ใจว่าใน Pocket Idea เคยเล่าให้ฟังแล้วหรือยังนะคะเคยซื้อของเนี่ยที่ต้องจ่ายมูลค่าเกือบ ห้าหมื่น บาทก็คือ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่สุดท้ายเฟิร์นจ่ายไปแค่ แปดพัน บาทอะค่ะคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ต้องจ่าย ซึ่งมันก็เป็นความบังเอิญด้วยนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเป็นช่วงเวลาจังหวะด้วย คือช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้ ตอนนั้นเฟิร์นต้องไปซื้อเครื่องดูดฝุ่นนะคะ กับพัดลมกรองอากาศพอดี แต่ว่าพอทราบว่ามีโปรโมชั่นนะคะ ก็เลยรอก่อนว่า เอ้ย เดี๋ยวรอโปรโมชั่นมา พอโปรโมชั่นมาปุ๊บเนี่ย มันก็กลายเป็นว่าจากเกือบเกือบห้าหมื่นเนี่ย มันก็ลงมาหมื่นกว่าบาท ทีเนี้ยมันก็ลงมาเหลือสัก สามหมื่นกว่าบาทแหละ แต่พอดีเนี่ยมันก็มีแคมเปญอีกว่าให้นำ point บัตรเครดิตที่ไม่ได้ใช้มาแลกเท่ากับมูลค่าของการใช้จ่ายอะไรเงี้ยเป็นต้นนะคะ เขาก็จะบอกว่าใช้กี่ point แลกได้กี่บาท ซึ่งเราก็มี point เยอะมากอยู่แล้ว เพราะว่าเราไม่ได้ไปไหนนะคะ เราก็ปกติใช้บัตรเครดิตประจำ ซึ่งก็ทำให้ ใช้แต้มจากบัตรเครดิตไปเนี่ยเยอะมาก จนประหยัดไปได้อีก โอ้โห หลายหมื่นนะคะเอาเอาสุทธิก็คือจ่าย แปดพัน บาทอะนะคะ ก็คือภูมิใจนะที่จากที่ต้องจ่าย ห้าหมื่น เหลือ แปดพัน บาทเงี้ยเป็นต้นก็รู้สึกว่าเออใช้เงินคุ้มค่าดีจัง คือใช้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาก และอยากชวนแล้วกันว่าเวลาจะซื้ออะไรใจเย็นๆนะคะ โดยเฉพาะของชิ้นใหญ่เนี่ย เพราะสุดท้ายมันจะมีวิธีการบริหารจัดการที่ทำให้เราจ่าย คุ้มค่าได้จริงๆนะคะ อ่ะข้อที่สิบค่ะ วอร์เรน บัฟเฟตต์บอกว่าจงเลือกกลยุทธ์ที่มั่นคง คือสิ่งที่สำคัญเนี่ยนะคะก็คือกลยุทธ์คือ strategy เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากอารมณ์นะคะ มันเกิดจากการวิเคราะห์ แล้วก็ประมวลผลมันแล้วนะคะว่านี่คือทางที่ควรจะทำนี่คือหลักการออมที่ดี นี่คือการวางแผนการเงินที่จะเป็นไปตามเป้าหมาย ซึ่งถ้ากลยุทธ์เหล่านั้นเนี่ยมั่นคง คือเรายังคงเดินหน้าตามแผนที่วางไว้ ก็จะทำให้ทั้งจิตใจเรานะคะ สุขภาพการเงินเรานะคะ ก็สามารถที่จะผ่อนคลายได้จากการเดินตามแผนการที่เราวางไว้ แต่ครั้นถ้าเราเนี่ย เป๋ไปเป๋มานะคะ จากความผันผวนจากข่าวที่ขึ้นลงรายวันเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้พอร์ตของเราอาจจะไม่เป็นไปตามแผนในท้ายที่สุด เพราะว่าถ้าปรับกลยุทธ์บ่อยๆท้ายที่สุดเนี่ย มันก็ไม่เรียกว่ากลยุทธ์นะคะ เรียกว่าเป็นไปตาม sentiment หรือว่าเป็นไปตามอารมณ์ หรือการเปลี่ยนแปลงของตลาดหรือของเราเองมากกว่าด้วยนะคะ ก็เลยฝากไว้ สิบ ข้อนะคะที่ Bill Gates เนี่ยเขาเคยบอกไว้ว่ามันเป็นเคล็ดลับที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จทั้งในการทำธุรกิจแล้วก็ในแง่ของการจัดการเงินด้วยนะคะ หนึ่ง ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน สอง ทำให้ดีที่สุดในทุกสถานการณ์ สาม พยายามอย่างเต็มที่ สี่ อย่าหันหลังให้กับความท้าทาย ห้า เรียนรู้จากความผิดพลาดไม่ใช่ความสำเร็จ หก ทำตาม passion ของตน เจ็ด ทำทุกอย่างให้ง่ายเข้าไว้ แปด เลือกฟังแต่ผู้แนะนำที่ดี เก้า ใช้ข้อมูลที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์และสุดท้ายมีกลยุทธ์ที่มั่นคง ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ